Channel Muek DIY สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแชร์ปัญหาเกี่ยวกับพื้นโรงจอดรถนะครับ มันทรุดตัวรวมถึงพื้นรอบๆบ้านด้วยนะครับ ก็จะเป็นการวิเคราะห์ปัญหาแล้วก็วางแผนการแก้ปัญหา แล้วก็การปฏิบัติงานหน้างานจริงๆว่าทำยังไงนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือเรื่องของงบประมาณว่าผมใช้ไปเท่าไหร่นะครับ ก็มีหลากหลายวิธีนะครับ วิธีที่ผมเอามาแชร์ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ก็หวังว่ามันจะมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่กำลังหาข้อมูลเรื่องพื้นที่จอดรถทรุดเนี่ยก็ลองดูครับ ถ้าหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกด subscribe ช่อง Muek DIY ด้วยครับ ขอบคุณครับ อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดู หน้างานก่อนนะครับว่าปัญหามันมียังไงอันนี้เป็น พื้นระหว่างโรงจอดรถนะครับกับตัวบ้านเนี่ย ปรากฏว่ามันทรุดลงไปนะครับประมาณสัก สิบเซนได้นะครับ ครั้งแรกเนี่ยพื้นของโรงจอดรถเนี่ยยังเท่ากับพื้นบริเวณตัวบ้านอยู่นะครับแต่ก็ผ่านมาระยะเวลาประมาณห้าปีก็ทรุดไปตามที่เห็นเมื่อกี้ครับ ซึ่งส่วนที่ทรุดเนี่ยจะเป็นเฉพาะฝั่งโรงจอดรถนะครับส่วนฝั่งตัวบ้านเนี่ยปกติดี เราลองมาดูตามรูปนี้นะครับปกติแล้วพื้นดินเนี่ยจะแบ่งเป็นชั้นต่างๆนะครับซึ่งตัวสิ่งปลูกสร้างเนี่ยปกติแล้วเขาจะมีเสาเข็ม อย่างลึกลงไปในชั้นดินต่างๆนะครับเพื่อความมั่นคงแข็งแรง ชั้นดินชั้นบนสุดเนี่ยที่ติดกับตัวอาคารเนี่ยก็จะเป็นชั้นดินอ่อนนะครับถัดไปก็จะเป็นชั้นดินดินดานนะครับ ทีนี้ปกติแล้วอาคารหรือสิ่งปลูกสร้างเนี่ยที่มีความสูงไม่เกินห้าชั้นนะครับก็เจ้าตัวเสาเข็มเนี่ยก็จะหยั่งไปถึงประมาณชั้นดินดานนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าอาคารเนี่ยยิ่งสูงเนี่ยก็ต้องยิ่งปักเสาเข็มลึกลงไปเพื่อความมั่นคงแข็งแรงนะครับ ทีนี้เราก็พอจะเดาได้นะครับว่าระหว่างตัวโครงสร้างของฝั่งตัวบ้านเนี่ยกับฝั่งโรงจอดรถเนี่ยมันแยกออกจากกันนะครับซึ่งตัวบ้านเนี่ยจะมีเสาเข็มคอยพยุงอยู่นะครับแต่ฝั่งตัวจอดรถเนี่ยแค่เทพื้นไว้เฉยๆนะครับเมื่อเวลาผ่านไปชั้นดินอ่อนเกิดการทรุดตัวนะครับก็ทำให้เจ้าตัวพื้นเนี่ยทรุดไปตามชั้นดินครับซึ่งบ้านจัดสรรโดยทั่วไปแล้วมักจะออกแบบ ตัวเสาเข็มให้รองรับเฉพาะน้ำหนักภายในฝั่งตัวบ้านนะครับแล้วก็โครงการบ้านจัดสรรใหม่ๆมักจะถมแล้วก็สร้างบ้านเลยนะครับทำให้ชั้นดินอ่อนเนี่ยบางทียังเซ็ตตัวได้ไม่แน่นพอนะครับเมื่อเวลาผ่านไปก็เกิดการทรุดตัวได้ง่ายเรื่องถัดมาก็คือความลึกของชั้นดินอ่อนนะครับจากพื้นดินชั้นบนสุดเนี่ยจนกระทั่งถึงชั้นดินดานเนี่ยแต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะไม่เท่ากันนะครับจากรูปจะเห็นได้ว่าพื้นที่บริเวณปากอ่าวนะครับที่เป็นบริเวณสีแดงเนี่ยมักจะมีชั้นดินอ่อนที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับโดยเฉพาะแถวแถวสมุทรปราการนะครับ พื้นที่ที่ไกลออกไปจากแถวปากอ่าวนะครับอาจจะเป็นพื้นที่บริเวณสีเขียวสีเทาเนี่ยก็จะมีชั้นดินอ่อนที่ค่อนข้างน้อยก็คือดินก็จะแน่นกว่าบริเวณปากอ่าวนะครับผมลองไปค้นข้อมูลวิจัยมานะครับก็พื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยส่วนใหญ่ความลึกของชั้นดินอ่อนก็อยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม เมตรโดยประมาณนะครับ ทีนี้กลับมาที่โจทย์ของผมนะครับ ผมต้องการที่จะทำหลังคาโรงจอดรถนะครับแต่ทีนี้เนี่ยถ้าตัวรากฐานหรือพื้นโรงจอดรถเนี่ยมันยังมีการทรุดตัวเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลให้ตัวโครงสร้างของหลังคาเราเนี่ยมีการยุบตัวแล้วก็เกิดความเสียหายได้นะครับ ซึ่งผมก็สังเกตมาจากบ้านเพื่อนบ้านหลายบ้านนะครับ ก็มีอาการแบบนี้เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยตัดสินใจที่จะแก้เจ้าตัวรากฐานให้แข็งแรงก่อนเพื่อไม่ให้มีการทรุดตัวนะครับ ไม่งั้นมันจะทำตัวโครงสร้างของหลังคาเนี่ยทรุดไปด้วย ซึ่งแน่นอนว่าการแก้ปัญหาแบบถาวรนะครับ เรื่องพื้นโรงจอดรถทรุดเนี่ยก็คือการลงเสาเข็ม หรือว่าทำรากฐานให้แข็งแรงนั่นเอง ฟังมาถึงตรงนี้ก็คิดว่าโอ้ถ้าลงเสาเข็มเนี่ยก็เหมือนกับการสร้างบ้านใหม่หรือเปล่านะครับโอ้มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเสาเข็มเนี่ยมันมีหลายรูปแบบ เสาเข็มของบ้านเนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ส่วนเสาเข็มสำหรับต่อเติมบ้านก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง เสาเข็มแบบแรกจะเป็นแบบหกเหลี่ยมนะครับ ซึ่งแบบนี้ค่อนข้างจะเป็นที่นิยม เพราะว่าราคาค่อนข้างจะถูก แล้วก็ติดตั้งง่าย ทีนี้ข้อเสียของมันก็คือมันมีระยะค่อนข้างจะสั้นนะครับ ประมาณ สอง เมตร ถึง แปด เมตร โดยประมาณ ไม่เหมาะสำหรับพื้นที่ที่มีชั้นดินอ่อนค่อนข้างลึกนะครับ เช่นบริเวณสมุทรปราการ อย่างเช่นบ้านผมเป็นต้นนะครับ หรือว่าเป็นโครงการที่เพิ่งถมมาใหม่เนี่ย ลงเสาระยะสั้นแค่เนี้ยมันก็เหมือนกับไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ เพราะว่าชั้นดินอ่อนยังไม่เซ็ตตัว เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยทั้งพื้นทั้งเสาเนี่ยมันก็จะทรุดไปพร้อมกันบนชั้นดินอ่อนแล้วครับ หลักฐานการทรุดตัวก็ได้มาจากเพื่อนบ้านผมเองนะครับ ไม่ว่าจะลงแบบเดียว แบบคู่ แบบปูพรม จะลงแบบไหนก็แล้วแต่นะครับ สำหรับเสาระยะสั้นเนี่ยยังไงซะก็ทรุดอยู่ดีนะครับ เพราะว่าพื้นที่บริเวณบ้านผมเนี่ยอยู่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ แล้วก็ชั้นดินอ่อนค่อนข้างจะหนาพอสมควร ดังนั้นเสาประเภทสั้นนะครับ จะเหมาะสำหรับพื้นดินที่เซ็ตตัวแล้วนะครับ ก็บริเวณอาจจะเป็นสีน้ำเงินสีเขียวสีเทานะครับ ที่ไม่มีการทรุดตัวอีกแล้วของชั้นดินอ่อนนะครับ แล้วก็รับน้ำหนักไม่ค่อยเยอะนะครับ ทีนี้มาดูเสาเข็มอีกแบบหนึ่งนะครับ เรียกว่าเสาเข็มไมโครไพล์ซึ่งเจ้าเสาเข็มไมโครไพล์เนี่ยข้อดีของมันก็คือสามารถเราจะตอกได้ลึกกว่า ยี่สิบเอ็ด เมตรนะครับ ก็คือมากกว่า ยี่สิบเอ็ด เมตร สามารถทำได้ ส่วนข้อเสียของมันก็คือเรื่องของราคานะครับ ที่ค่อนข้างจะสูงกว่าตัวหกเหลี่ยมพอสมควร สำหรับกรณีปัญหาของผมนะครับ ผมเลือกที่จะใช้เสาเข็มแบบไมโครไพล์เพื่อตอกไปถึงชั้นดินดานเลยนะครับ เพื่อเป็นการกำจัดปัญหาพื้นทรุดแบบถาวรไปเลย สำหรับเสาไมโครไพล์นะครับ จะเป็นเสาคอนกรีตอัดแรง ท่อนหนึ่งจะยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร บริเวณ ต้นเสากับปลายเสาเนี่ยจะประกอบไปด้วยแผ่นเหล็กนะครับ หน้าตัดส่วนใหญ่จะมีอยู่สองแบบนะครับก็คือแบบวงกลมกับตัว ไอ ตามที่เห็นในรูป ขนาดของหน้าตัดก็จะมีขนาดเล็กใหญ่แตกต่างกันตามรุ่น อย่างที่เห็นในรูปเนี่ยเป็น สิบแปด เซนติเมตรนะครับ ก็จะรับน้ำหนักได้ประมาณ ยี่สิบ ตัน ถ้าหน้าตัดใหญ่กว่านี้ก็จะรับน้ำหนักได้มากกว่า ของผมทำแค่หลังคาที่จอดรถนะครับ เพราะฉะนั้นหน้าตัด สิบแปด เซนติเมตรเนี่ยก็เหลือเฟือแล้วนะครับ การตอกเสาเข็มไมโครไพล์นะครับ ต้องใช้ตัวปั้นจั่นนะครับ ซึ่งปั้นจั่นเนี่ยก็ประกอบไปด้วยสองส่วน ส่วนแรกก็คือส่วนของตุ้มที่จะกระแทกเสานะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของตัวเครื่องจักรที่จะชักตัวลูกตุ้มขึ้นไปเพื่อที่จะปล่อยมากระแทกตัวเสา ขั้นแรกเราต้องคำนวณจุดแล้วก็ระยะที่เราจะลงตัวเสาก่อนนะครับ กรณีของผมคำนวณลง สี่ จุดนะครับ เพื่อจะเป็นฐานสำหรับรองรับเสาของตัวหลังคา กรณีที่พื้นเป็นดินนะครับ เราก็สามารถตอกเสาลงไปได้เลย แต่ถ้าพื้นเป็นปูนนะครับ เราก็ต้องสกัดปูนออกก่อนนะครับ ก็สกัดเฉพาะบริเวณที่เราจะตอกนะครับ ก็ระยะก็ประมาณ สามสิบคูณสามสิบ ส่วนตัวเสานะครับ ก็ให้สกัดขี้ปูนบริเวณขอบของแผ่นเหล็กออกนะครับ จากนั้นก็ปรับตำแหน่งของเจ้าตัวปั้นจันนะครับ ให้อยู่ในระยะการตอกของเจ้าตัวเสาบริเวณกึ่งกลางของเสานะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเจ้าตัวปั้นจันเนี่ยจะสามารถตอกเสาเนี่ยชิดกับผนังกำแพงบ้านเนี่ยได้ห่างประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็คำนวณให้ดีว่าระยะใกล้สุดอยู่ประมาณไหน แล้วเราต้องการจุดไหนเหมาะสมหรือเปล่านะครับ ส่วนความสูงของเจ้าตัวปั้นจันเนี่ยตกราวๆประมาณ สาม เมตรนะครับ ก็เพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีว่ามีหลังคาที่ยื่นออกมาขวางเจ้าตัวการทำงานของปั้นจันหรือเปล่านะครับ จุดนี้ก็ลองสอบถามผู้รับเหมาดูครับสำหรับการตอกนะครับ เสาต้นแรกเนี่ยเราจะต้องตั้งให้ตรงมากที่สุด เพราะมันจะเป็นตัวกำหนดนะครับ ทิศทางของเสาต้นที่เหลือด้วย ส่วนใหญ่ช่างก็จะใช้ลูกน้ำในการวัดระดับนะครับ พอเสาตั้งตรงแล้วเนี่ยก็จะเริ่มปล่อยลูกตุ้มนะครับ เพื่อทำการตอกอ่ะต้นแรกๆเนี่ยจะลงง่ายมากเพราะดินชั้นบนค่อนข้างอ่อน ส่วนต้นถัดๆไปเนี่ยก็จะลงยากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อตอกเสร็จต้นหนึ่งนะครับ ต้นถัดมาเนี่ยช่างก็จะเอาเสามาวาง แล้วก็ทำการเชื่อมแผ่นเหล็กเข้าหากันนะครับ โดยการเชื่อมไฟฟ้า ซึ่งมันจะทำให้เสาเนี่ยต่อกันเป็นต้นเดียวนะครับ ก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ จนกระทั่งได้ความลึกตามที่เราต้องการนะครับ ทีนี้เมื่อตอกไปเรื่อยๆนะครับ ตัวเสาเนี่ยก็จะลึกไปถึงชั้นดินดาน พอถึงชั้นดินดานเนี่ยเราก็จะตอกไม่ลงแล้วนะครับ วิธีการนับว่าถึงชั้นดินดานเนี่ยก็จะทำการตอกนะครับ สิบ ครั้งติดกันนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวเสาเนี่ยลงน้อยกว่า หนึ่ง เซนติเมตรหรือ หนึ่งจุดห้า แล้วแต่สเปคนะครับ ก็จะถือว่าการตอกเนี่ยตอกถึงขั้นสุดแล้วนะครับ ระยะรวมของความยาวเสานะครับ ที่ตอกไปทั้งหมดก็จะประมาณ ยี่สิบเอ็ด เมตรนะครับ ก็แล้วแต่พื้นที่ ถึงขั้นตอนนี้นะครับ ก็ได้ทำการลงเสาเข็มไมโครไพล์ครบแล้วนะครับ ถ้าเห็นว่าเนื้อหามีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกด subscribe กดไลค์ให้ช่อง Muek DIY ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป คลิปนี้ผมขอตัดจบแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะมาพูดถึงการทำตอหม้อ การเทพื้น แล้วก็บทสรุปเรื่องของงบประมาณต่างๆนะครับ โอเค ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ